ค่ะเพื่อนว
สวัสดีค่ะทุกคน
ันนี้น้องพาจอยเข้าโรงแรม
เข้าโรงแรม
เดอะรอยัลโอ๊คที่วาลาบิใช่ไหม
เลย ที่วาตาเบะจ้ะนะ เพราะว่า มาที่นี่กันจ้ะ มันเป็นไอ้
มันเป็น
B&B
B&B มันข้างล่างเป็นผับ
ข้างล่างเป็นผับจะเสิร์ฟเบียร์เสิร์ฟไวน์เสิร์ฟเครื่องดื่มจ้ะข้างบนก็เป็นห้องพัก
ก็ เนาะนอนที่นี่2 คืน
เป็นไรหรอก
2 คืนคือ
เขา บอกเขาสั่งเขาจองนี่คือเขาบอกว่าอะไรนะ
<laughs> เตียงแยกสองเตียงคือถ้าเหมือนคู่เตียงอะ <laughs> เตียงใหญ่อะ
คือเขาไอ้นี่จ้ะนะน้องเขาบอกว่าเขาขอเตียงดิเตียงคู่
เตียงคู่แบบสอง
อันนี้คือเขาคงใส่แบบเนาะ
ให้เตียงเดียวเลยอะ
ให้เตียงใหญ่ๆนอนดมตดกันใช่ไหมเลยตายแล้วทีนี้เป็นไง
เนี่ย ก็ไปนอน2 คืนคืนละ54 ปอนด์
เป็นเงินไทยเท่าไหร่54คูณกับ45
นะเพื่อนๆคิดเอง
เพื่อนคิดเอาเอง
<laughs> เพื่อนคิดเอง
เนี่ยคือถ้าบอกให้คิดเองคือแบบว่า
ตอนนี้หัวไม่กินแล้วตอนเนี้ย
คิดไม่ถูกนะเพื่อนนะน่าจะ ก็ห้องก็พอ
ก็ได้อยู่นะไปพาดูห้องน้ำกัน เนาะ
เออมันก็ไม่ใช่ว่า perfect ไม่ใช่5 ดาวนะเพื่อนนะ
ครับ นี่นะนี่ก็ห้องน้ำนะคะเพื่อนๆก็กว้างอยู่ห้องน้ำ นี่มันจะรกหน่อยข้าวของ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนจอยนั่ง เนี่ยคืนนี้สลับเราสองคนจอย
ทีวีด้วย
มีทีวีด้วย
แล้วก็มีโอ้โหอารมณ์ alarm ด้วยนะ
มีฮีเตอร์ด้วยแต่เผอิญร้อนค่ะเลยต้องใช้
นี่กาแฟไม่มีตู้เย็นนะ
มีกาแฟค่ะ ก็เหมือนโรงแรมบ้านเราอยู่
คืนละ300ร้อยบ้านเราอ่ะ
จบ ตอนนี้ก็เดินลงมาข้างล่างนะคะจะไปห้างมอริสันค่ะ ซื้อของมาเก็บไว้ที่ห้องเอาไว้กินกลางคืนกันค่ะ อันนั้นจอยก็เดินนำหน้าไป
ไปบ้านพี่ซ้ายได้
ฮะ
วันนี้จะมาทางนี้แหละไปบ้านพี่ซ้าย
นี่ ทางนี้ไปบ้านพี่สายได้นะคะ
ทางก็ไป
ทางนี้ก็จะเป็น ไปรษณีย์นะคะเห็นไหมรถไปรษณีย์จอดเต็มเลยค่ะ เพื่อนจอยเดินนำไปห้างมอริสัน นั่นเป็นสองฝั่งข้างทาง นี่ค่ะบรรยากาศร่มรื่นมากค่ะตรงนี้ทาง สองฝั่งข้างทางนะคะระหว่าง ทางที่เดินไปห้างมอริสันค่ะ รองเท้า เซลนะคะรองเท้าผู้ชายรองเท้าใครรองเท้าเด็ก
ชาที่ชอบใช่ไหม
Charity Shop สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาบ้านน้องเมลีนะคะ น้องเมเดี๋ยวน้องเมลีจะพาเดินอะไรเดินชมสวนใช่ไหมลูก
จะ
มีอะไรบ้างลูก
ค่ะ
ดูชมแพรดิ มีลูกแพร ว้าว มีกี่ลูกเยอะป่ะ มีกี่ลูกเนี่ย
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
ผมลูกหกเจ็ดลูกแน่
เจ็ด
แล้วมีอะไรอีกลูกมีอะไรอีกคะ มีลูกอะไรอีก โชว์แล้วต้องมีสตรอเบอรี่ป่ะ
สตรอเบอรี่
ดูสตรอเบอรี่ไปดูสตรอเบอรี่
หนูชอบ
เอ้ยน้องไม่ได้โชว์ที่ แต่สตรอเบอรี่คะ
นี่สตรอเบอรี่
โอ้มีสตรอเบอรี่ด้วยไหนไหนสตรอเบอรี่ ตัวไหนตัวนี้ โอ้ไม่มีลูกด้วย
มีลูก
อันนี้ตัวอะไรคะเนี่ยรู้ป่ะ
ที่ ไม่รู้ที่สุด
โอ้ลูกนั้นสุกแล้ว
แม่ มีสุกแล้วนะ
กินดิอร่อยไปล้างก่อนไหมลูก อร่อยไหมหวานไหมลูก
อืม
อร่อยเนาะ <laughs>
อร่อยค่ะ
ชูนิ้วแล้วอ่ะ ไง ใครปลูกอ่ะใครปลูกคะแม่เล
แม่
แม่ปลูก
Yummy.
ยามีใช่
Mine's a bit hard to take off.
นี่นะคะเต็นท์ อะไรลูก น้องเมลีคะ
No.
อันนี้เต็นท์แบบปาร์ตี้ใช่ไหมลูก
Yeah, then like that.
ใช่ สำหรับพรุ่งนี้เนาะ
ให้น้องจอยไปนอนนะหนูนอนกับน้องจอยไหม
นี่ นี่เจ้าของงานวันเกิดชุดสีแดงนะคะสวยคนสวยอ่ะ
ผึ้งเยอะๆนะไอ้ลาวินเดอร์ ผึ้งเยอะมากเลย
ดอกลาเวนเดอร์ค่ะ นี่ดอกลาเวนเดอร์นะคะ นี่ค่ะ garden บ้านพี่ชาย กว้างเนาะ น้องเมลีน้องเมลีถอดแว่นตาสวยอ่ะน้องเมลีคะ นี่มองกล้องหน่อยลูก เห็นไหมถอดแว่นตาสวยอ่ะลูก ตอนนี้ก็เป็นเวลา8โมงเช้านะคะ ของเช้าวันอังคาร ตรงนี้จะเป็นแบบ การ์เด้น ด้านหลังของผับนะคะ ที่น้องอยู่ค่ะ เป็น B&B อากาศจะครึ้มๆนะคะเหมือนฝนจะตก ร้านอะไรเขาเรียกอะไรเนี่ยไปเช็คดูที่ไก่ค่ะเลี้ยงไก่แน่เลย เลี้ยงไก่นะคะ ค่ะไก่ ในคลิปนี้น้องก็ขอลาก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ